สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ค่ะมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 11 ค่ะ เป็นวันจันทร์นะคะ รับทรัพย์มื้อนี้มีเล่านำเด้อค่ะท่านผู้ชมจ๋าผู้ใดชอบเล่ากับเขาที่ไปในรายกลุ่มเลยนะคะค่ะไม่มีอย่างไรค่ะเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ทางทีมงานน้ำเชนเคยค่ะกลับมาเจอกันที่คลิปที่2นะคะ ก็คือเลขมีที่มาชุด2ตัวตรงๆ7หางแตกเนาะค่ะแต่งวดเมื่อกี้นี่คือหลุดเนาะเดี๋ยวโนดีเนก็เอาให้ดูมันหลุดแต่ว่างวดนี้นะติดตามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ของเลข อันยังอีกล่ะฮะ ใช่ล่ะนี่ ใช่ล่ะใช่ล่ะ เลขมีที่มา7หางแตกนี่ค่ะเมื่อกี้พวกเขานะคะเมื่อกี้หลุดนะคะอันนี้คืองวดก่อนนะคะงวดก่อนที่หลุดแต่ว่างวดนี้งวดเมื่อกี้ถ้าได้หลุดแล้วงวดนี้ติดตามมาดีเด้ออันนี้คุณบอกคุณแม่เบิ้งอันนี้คือเป็นงวดก่อนคือมันหลุดนะคะนี่สำหรับเอามาให้เบิ้งนะคะ นี่จ้ะ โอเคกินข้าวกินปลากันหรือยังเอ่ยวันนี้วันจันทร์รับทรัพย์ตัวเลขออกวันเสาร์เลยเนาะค่ะคุณแม่โอ้ยไก่ละไก่จอจันทร์เขามาทุกมือทุกที่ล่ะวันนี้ก็11 12 13 4อีก 3-4 มื้อเขาก็ได้รูด ผลตัดสินแล้ว อันใดสิสอบผ่านหรือสอบประผ่านเนาะค่ะแล้วก็อย่าลืมชุด3ตัวตรงๆ4หางแตกนำเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่ ชุด3ตัวตรงๆ4หางแตกเพิ่นว่าอันใจบุญคือบ่ลงหนูลงตั้งแต่คลิปที่แรกเลยเด้อค่ะตัวนี้เพิ่นให้มามือต่อ งวดเลยค่ะนี่เพิ่นให้มาค่ะ219 210 919 910 910ก็งามเลยค่ะคือจัง91กับ90มันดังมันอาจจะหาตัวใดมาจากแล้วก็เบิ่ง สถิติย้อนหลังที่เจบุญเอาให้เบิ่งเนาะค่ะเลขตัวใดที่น่าจะออก10 ปีย้อนหลังคืองวดเมื่อกี้นี่ที่อธิบายในคลิปตอนที่เซียนซองเนาะค่ะเจบุญค่าไปเอาน้องเจบุญนั่นสินะคะที่นี่ ปีกายเนี่ยของวันที่1ของ1มีนาบอกเพิ่นเอาของปี57มาออกนะคะ79ล่างตรงๆนะคะแล้วก็เลยเอาของขามงวดของ10 ปีย้อนหลังไม่คุณบอกคุณแม่เบิ่งกะเป็นที่95นะคะเพิ่นว่าเลขที่ออกตัวเก่านะคะเก่าใดเนาะบาดนี้คือจังเมื่อกี้มันบอกว่าเลขจะออกตัวเก่าแต่ว่ามันเป็นเก่างวดที่ผ่านมาคือจะเป็นเก่างวดย้อนหลังเป็นงวด2งวดก็คือ79ไงคะท่านผู้ชมสามารถเดี๋ยวนี้เลขแปรปรวนอาจจะเอาตัวเก่ามาออกจริงๆก็ได้เนาะแล้วก็ เลขรถ ท่านนายกที่เพิ่น นั่งไปเนาะค่ะก็เห็น81เนาะค่ะ8118พอดีกับมาตรงกับเลขเจใหญ่เฮาพอดีนะคะ18นี่งามอยู่เนาะ18ก็สวยอยู่นะ นั่นแหละรู้ว่า19ดัง1ยังอาจจะดังออกใกล้ๆกันคือจังเมื่อกี้69ดังออก79นั่นแหละนั่นแหละ ก็เลยอยากให้คุณพ่อคุณแม่พิจารณาดูนะคะเอา เดี๋ยวขอเขียนแป๊บนึงบ่ได้เขียนไว้คือเก่าค่ะ เลขมีที่มา7หางแตกนะคะ เอาเขียนผิด เอาหน้านี่ก่อน การเขียนผิดย่ำไรออกรถได้เลขเพิ่น เขียนผิดดีดีเมนูนี่แหละ อดใจรอแป๊บเดียวนะคะ กินข้าวกินปลากันหรือยังคุณแม่ตอนนี้ก็2 โมง 3 โมงแล้วเนาะ9 โมงเช้า 6 โมง เช้า 9 นาฬิกาบอกคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปจะเป็นเลขรับกินนะคะติดตัวนี้ห้ามซื้อเด็ดขาดเสียเงินถิ่มเพิ่นว่าเนาะค่ะ เสียเงินถิ่มเฉยๆว่าสั่น อ้าวผู้ใดโทรมาอีกเนาะ เดี๋ยวเจ๊บุญเขาไปรับไปเบิ่งแป๊บนึงนะคะ โอเคเดี๋ยวนี้เด็กน้อยก็เริ่มปิดเทอมกันแล้วเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าทางพี่บุญรักตอนนี้เพิ่งสอบ ปิดวันศุกร์นี่แหละค่ะ อากาศก็ครึ้มๆมาอีกแล้วนะคะ เอาก็โทษดูแท้ โอ้ยเนาะ โมบายไปโรงเรียนครับน้องการน้องไปสอบ น้องๆไปสอบอยู่ครับน้องกัน ครับ โมลูกโทรมากค่ะท่านผู้ชม เอา เตรียมปากกาเตรียมโจทย์ไปพร้อมๆมันกับใจบุญเลยค่ะ ใช่ละ มีมาแล้ว ตัวหน่อยเด้ หันมีตรงกันกับเลขเจ๊ใหญ่อีกแล้วเด้อที่นี่เด้อน่าสนใจเด้อ เอาตัวที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวให้น้องจดก่อนนั่นต่อ คือพอจดมาเพิ่นว่า พอแล้วบ่จดมานี่คุณพ่อคุณแม่สิมานั่งจดให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งอยู่นี่ เอาหนูลืมหางใดหางหนึ่งของเพิ่นบ่94นั่น94กับมาตรงกับเลขเสียเหล่งหมื่นล้านที่เพิ่นสั่งอัดเม็ดเดียวที่นี่ มาตรงกันเลย เอาปากกาแดงลงไปใส่นอกมัน ปากกาแดง ใจเย็นๆเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ โอ้ยตัวที่ได้เบิ่งเลขว่าซั่น ใจจะขาดน้ำว่าซั่น เอาเตรียมสมุดปากกาจดค่ะคุณพ่อคุณแม่ มี81ค่ะ83 85 87 91 96และ94ก็คือล่อตัวเน้นจากเพิ่นนะคะกับตอน น่าจะวันที่13ก็คืออีก2วันนะคะท่านผู้ชมเอาเตรียมแคปหน้าจอเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่เตรียมแคปหน้าจอเลยนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อค่ะ เมื่อกี้นี่ก็รุดไปแล้วเนาะรอลุ้นงวดนี้ คิดว่า ไม่น่าเนาะค่ะ ไม่น่าออกหรือว่าไม่น่าพลาดเท่ากับประจักษ์คือกันค่ะเพราะว่าเป็นเพียงแนวทางคือตามที่บอกทุกคลิปเนาะค่ะท่านผู้ชมนั่นแหละก็ ห้างเที่ยก็จะรุด2งวดหรือว่าจะมาเข่าอีกงวดนึงห้างเที่ยรุดเข่ารุดเข่าเพิ่นบอกว่าปีนี้รุดฮอด2เทื่อ3เทื่อที่เพราะว่าปกติปีนึงเพิ่นว่า อาจจะหลุดแค่2เที่ยเนาะค่ะเดี๋ยวนี้เลขมันแปรปรวนเลขมันแบบดังมากตัวใดเพิ่นก็บ่ให้ออกจังซี่ไหมคะท่านผู้ชมนั่นล่ะก็เลยยากแหน่จักหน่อยเอ้าแคปหน้าจอคุณพ่อคุณแม่ นี่นับ1ถึง3อีกเช่นเคยค่ะเอาใจวัยรุ่นเฮาแน่อายุ50อัพขึ้นเนาะค่ะมีแต่คนตาดีเนี่ยก็บางคนก็บอกนะว่าเอาปากกาเมจิกตัวใหญ่ๆเขียนแนวหนูเขียนตัวใหญ่จนสิเต็มกระดาษแล้วคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ซูมเบิงซอยกันในเด้อค่ะ ซูมเบิงเนาะค่ะ ซอยกันกับแอดมินนี่ล่ะบ่แม่นว่าเฮาเขียนหน่อยเด้ เฮาเขียนใหญ่อยู่บางเที่ยเฮา เอาของมาไกลกล้องเกินไปมันก็เบลอใช่ไหมคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมต้องแคปแล้วต้องไปซูมออกดูว่าเขาเขียนตัวอะไรเนาะค่ะนั่นล่ะสิมาว่าให้แต่แอดมินก็ บ่ได้นะคะเพราะว่าก็จักสิว่าจังใดบางคนก็ว่าเห็นบางคนก็ว่าบ่เห็นจักสิเชื่อผู้ใดดีจักสิเอาใจไปดีเนาะค่ะท่านผู้ชมนั่นล่ะเอา1 2 3แคปค่ะเอาลงนะทีนี้นะคะเอาลงเลยนะคะปวดแขน นั่นล่ะก็ให้คุณพ่อคุณแม่ใส่สติดีๆก่อนที่จะลงทุนพิจารณาเบิ่งว่าตรงกันกับ ของสำนักใดสำนักใดมาแห้งอหย่างจังซี่นะคะท่านผู้ชมนั่นล่ะอยากให้วิเคราะห์ก่อนที่จะลงทุนหรือว่าคันว่ามันหลายโตกะแคปไว้เบิ่งก่อนเอาไว้แต่เปรียบเทียบถ้ามันออกแล้วจังตามงวดหน้าก็บ่เป็นหยังค่ะคุณพ่อคุณแม่เนาะนั่นล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ตอนนี้9นาทีแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ลมแห้งๆค่ะท่านผู้ชมเหมือน ลมแรงๆสิล่ะ ยามมื้อเช้านี่ลม ค่ำมาจั่งซี้ก็หนาว เลาะๆเที่ยงสิก็ร้อนคนก็ปรับมันนำบ่ทันเนาะค่ะท่านผู้ชมนั่นล่ะก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะกะเสียมลาพาจากเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าบ่มีหยังหลายอวยพรให้คุณพ่อคุณแม่ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกัน ประจำงวด 16 มีนาคม 2564 เช่นเคยค่ะ ตอนนี้เสียงปอกๆแปลกๆสร้างมาต่อเติมขั้วนะคะ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ